ปฏิรูปองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อบต.เป็นเรื่องที่สำคัญและน่าสนใจมากๆที่เราไม่ควรพลาด ก่อนอื่นมาดูกันว่าอบต.มีคุณสมบัติอะไรบ้างที่ทำให้เป็นเหตุผลให้เราเสนอแนะการควบรวมเข้ากันเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้น องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.ถูกพูดถึงมากๆตอนนี้เพราะกำลังจะมีเลือกตั้งพร้อมกันช่วงต้นปีหน้า สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่ถ้ามองในเชิงลบก็จะเห็นว่ามีกระแสวิจารณ์ต่ออบต.จากสังคมอยู่เสมอมีผู้ร่วมรายการดังขอเปลี่ยนชื่ออบต.เป็นอมทุกบาททุกสตางค์หรือแฟนบอลเรียกทีมฟุตบอลที่เล่นแบบไม่ค่อยมีทักษะว่าบอลอบต.ซึ่งแสดงถึงทัศนคติที่ดูแคลนท้องถิ่นซึ่งซ่อนแฝงอยู่ในการวิจารณ์เหล่านี้ เพื่อเข้าใจเพิ่มเติมผมได้เริ่มต้นด้วยการค้นหาใน Google และถาม เอ ไอ หลายตัวโดยใช้คำว่าปฏิรูปอบต.ที่เจอเป็นข้อเสนอให้มีการควบรวมอบต.ขนาดเล็กที่มีประชากรหรือรายได้น้อยเข้ากับอปท.อื่นๆที่มีอาณาเขตติดต่อกันเพื่อให้มีขนาดที่เหมาะสมและเพิ่มศักยภาพในการให้บริการสาธารณะ เท่าที่เคยคุยสอบถามนายกอบต.หลายคนก็บอกกับผมว่างบพัฒนาในมือเอาเข้าจริงมีเพียง สามถึงสี่ ล้านบาทต่อปีจากงบประมาณรายจ่ายรวมประมาณ สี่สิบ ล้านบาททำให้ไม่สามารถจัดทำบริการสาธารณะให้ครอบคลุมภารกิจที่มีอย่างรอบด้านได้โดยทั่วถึงและรวดเร็วเช่นถ้าอยากก่อสร้างถนนเส้นหนึ่งก็ต้องทยอยทำทีละช่วงเพราะงบไม่พอที่จะทำตลอดทั้งเส้นในคราวเดียวกล่าวคือนายกอบต.มีวาระสี่ปีถ้าไม่คิดทำเรื่องอื่นเลยทำแต่ถนนอย่างเดียวสมัยหนึ่งหนึ่งคงจะสร้างถนนได้เต็มที่ระยะประมาณ หกถึงแปด กิโลเมตรเท่านั้น ถ้าเทียบกับเทศบาลในภาพรวมอบต.ยังคงต้องพึ่งพาเงินจากรัฐบาลเป็นส่วนใหญ่ซึ่งมากถึงร้อยละเก้าสิบสี่เนื่องจากมีข้อจำกัดด้านรายได้จากการจัดเก็บเองซึ่งคิดแล้วมีเพียงร้อยละหกโดยแยกเป็นรายได้จากรัฐจัดสรรร้อยละสี่สิบห้าและจากเงินอุดหนุนอีกราวร้อยละสี่สิบสี่ข้อมูลในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผมมองว่าการกระจายอำนาจทางการคลังลำพังไม่ใช่ทางแก้เนื่องจากอบต.โดยรวมมีลักษณะร่วมกันคือดูแลพื้นที่เขตชนบทที่มีขนาดกว้างใหญ่แต่จำนวนประชากรน้อยหนำซ้ำยังขาดแคลนบุคลากรที่เชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องเช่นการผังเมืองประกอบกับหลายพื้นที่มีสภาวะไข่แดงไข่ขาวที่สะท้อนความเหลื่อมล้ำระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในตำบลเดียวกันมีทั้งเทศบาลตำบลและอบต.หากยกฐานะมาจากสุขาภิบาลมักมีเขตบริเวณดูแลขนาดเล็กคนอยู่อาศัยหนาแน่นลักษณะทางกายภาพแบบกึ่งเมืองกึ่งชนบทมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีพร้อมงบประมาณค่อนข้างเพียงพอ เนื่องจากการจัดสรรงบใช้วิธีคำนวณต่อหัวประชากรเป็นหลักพื้นที่ที่มีความหนาแน่นประชากรสูงย่อมได้เปรียบตรงกันข้ามกับอบต.ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นภายหลังแต่ต้องรับผิดชอบพื้นที่กว้างใหญ่เป็นเขตชนบทที่ยังต้องการการพัฒนาอีกมากงบประมาณที่ได้รับไม่สมดุลกับภารกิจที่กำหนดให้มีรอบด้านอบต.จึงเปรียบเสมือนไข่ขาวละ ห่ออมรอบไข่แดงที่ก็คือเทศบาลซึ่งมีศักยภาพมากกว่า ถ้ามองในรูปแบบทัศนคติของธนาคารโลกที่เคยเสนอว่าเกณฑ์ประชากร หนึ่งหมื่น คนต่ออปท.เป็นมาตรฐานที่เหมาะสม Optimal Size ประเทศไทยควรต้องมีจำนวนอปท.อยู่ที่ราว หกพันห้าร้อยเก้าสิบสาม แห่งนั่นเท่ากับว่าเราต้องลดจำนวนอปท.ลงให้ได้อีกอย่างน้อย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง แห่ง นโยบายควบรวมท้องถิ่นเป็นเรื่องที่ผมซื้อและเห็นว่าต้องให้ความสำคัญอย่างจริงจังโดยเฉพาะการรวมอบต.หลายแห่งเข้ากับเทศบาลขอให้เกิดขึ้นในบรรยากาศที่เปิดกว้างและไม่กำหนดเงื่อนไขตายตัวจนเกินไปนัก โดยจำเป็นต้องใคร่ครวญเรื่องสภาพภูมิศาสตร์และบริบทของสังคมให้มาก การควบรวมท้องถิ่นหรือข้อเสนอสูตรสำเร็จมิใช่แนวคิดใหม่แต่ถูกนำมาใช้กว่า เจ็ดสิบ ปีมาแล้วเนื่องด้วยหลายประเทศเดินหน้าเข้าสู่บริบทแห่งการกระจายอำนาจในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองทว่าท้องถิ่นโดยรวมยังเต็มไปด้วยข้อจำกัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะมีขนาดเล็กเกินไป ดังนั้นจึงนำมาสู่การหาขนาดที่เหมาะสม โดยพิจารณาจากต้นทุนค่าใช้จ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น expenditure กับจำนวนประชากรในพื้นที่การปกครองนั้น population ภายใต้ฐานคิดใหญ่กว่าคือดีกว่า bigger is better ประการดังกล่าวเริ่มจากออสเตรียสวีเดนเป็นคลื่นระลอกแรก ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ จากนั้นเป็นประเทศในกลุ่มสแกนดิเนเวียอย่างเดนมาร์กและกลุ่มยุโรปตะวันตกเช่นเยอรมนีเนเธอร์แลนด์อังกฤษเบลเยียมตามด้วยกลุ่มยุโรปตอนกลางเช่นโปแลนด์เชโกสโลวาเกียและฮังการีตลอดทั้งประเทศในทวีปอื่นอาทิแคนาดานิวซีแลนด์ออสเตรเลียบราซิลอิสราเอลเป็นแฟชั่นของการปฏิรูปโครงสร้างท้องถิ่นที่นิยมทำเลียนแบบกันสืบต่อมาเสมือนคลื่นระลอกหลังนับแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา ญี่ปุ่นคือตัวอย่างความสำเร็จของประเทศที่ดำเนินนโยบายควบรวมที่ไม่พูดถึงไม่ได้ ซึ่งผ่านการปฏิรูปมาหลายยุคสมัยโดยเริ่มมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม สำหรับห้วงหลังสุดกินเวลานานนับทศวรรษดำเนินการตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันสิบ เป็นที่รู้จักในชื่อ The Great Mergers of the Heisei Period ซึ่งรัฐบาลสนับ